สวัสดีครับ เอส ซี บี three Minute Fund Time สาม นาทีกับกองทุนรวม วันนี้เรามาพูดถึงกองทุน วัน ยู จี จี อาร์ เอ กันนะครับ กองทุน วัน ยู จี จี อาร์ เอ หรือกองทุนเปิด One Ultimate Global Growth หน่วยลงทุนชนิดไม่จ่ายเงินปันผลสำหรับผู้ลงทุนทั่วไป เป็นกองทุน Feeder Fund ที่เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว ได้แก่กองทุน Baillie Gifford Long Term Global Growth Fund โดยหน่วยลงทุนชนิด Class B Net Accumulation โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน กองทุน Baillie Gifford Long Term Global Growth Fund มีวัตถุประสงค์ในการลงทุนในตราสารทุนทั่วโลกเพื่อสร้างผลตอบแทนที่แข็งแกร่งในระยะยาว ในหุ้นที่พิจารณาแล้วว่ามีศักยภาพในการเติบโตที่แข็งแกร่ง โดยการพิจารณาการคัดเลือกแบบรายตัวจากทีมผู้จัดการกองทุน โดยจุดเด่นของกองทุนหลักจะมีการลงทุนในระยะยาว โดยใช้กระบวนการการคัดเลือกหุ้นด้วยวิธีการลงทุน การวิเคราะห์แบบ bottom up สามารถลงทุนในหุ้นทั่วโลกได้โดยไม่มีข้อจำกัด เช่น ภูมิภาค อุตสาหกรรม หรือมูลค่าตลาดของหุ้นที่ลงทุน ลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตโดดเด่น โดยมีความสามารถในการแข่งขันในปัจจุบันเหนือคู่แข่งแต่ละประเภทธุรกิจ กองทุนใช้นโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนบลจ.วัน โดยปัจจุบันคิดเป็นมูลค่าประมาณ เจ็ดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน จากเอกสารข้อมูลของกองทุนณสิ้นเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ กองทุนหลักส่วนใหญ่ลงทุนในหุ้นสหรัฐ สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จีน ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนเธอร์แลนด์ประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีการกระจายการลงทุนอยู่ในอุตสาหกรรม Consumer Discretionary สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไอ ที ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ Communication and Service สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกองทุนนี้จะเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของราคาหุ้นที่กองทุนหลักไปลงทุน ซึ่งอาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือลดลงต่ำกว่ามูลค่าที่ลงทุนได้ ผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาว โดยคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไป ในด้านผลการดำเนินงานจากเอกสารของกองทุนบลจ.วัน ณ วันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ผลตอบแทนในปี สองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกสอง สองห้าหกสาม อยู่ที่ลบ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยความผันผวนของการดำเนินงานตั้งแต่จัดตั้งกองทุนอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และจากข้อมูลเอกสารของกองทุนหลักณสิ้นเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ผลตอบแทนย้อนหลังของกองทุนหลัก ตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และย้อนหลัง หก เดือนอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต กองทุนนี้มีค่าธรรมเนียมในการเสนอขายที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีค่าธรรมเนียมในการจัดการประมาณ สองจุดสองเจ็ดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โปรดศึกษาข้อมูลการลงทุนเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ